กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Portal Knight นะครับผม ซึ่งเป็นเกม เหมือน Minecraft ผสมกับ Terraria นะครับผมเดี๋ยวเราตั้งค่าเสียงก่อนได้ไหมอะ ผมกลัวเสียงมันจะดังเกินไปอะครับ โอเค เล่นกันเลยครับอันนี้สร้างตัวละคร ไอ้พวกที่มีตะกร้าอย่างเงี้ยคือเราต้อง เหมือนจะต้องซื้ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ซื้ออะไรไว้เลยเนาะ เล่นตัวผู้ชายนะครับกดตกลงแล้วก็ ตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมี5สายแล้วนะครับซึ่งอีก2สายนี้มันต้องซื้อนะแต่สาย3สายแรกนี่คือเล่นด้วยฟรีนะครับอันแรกคือนักดาบนะก็จะ อะไรอะพลังกาย พลังชีวิตนะครับแล้วก็ พละกำลังนะครับ อ๋อตีระยะประชิดแรงขึ้นอันนี้ก็ความว่องไวความเร็วอะไรอย่างงี้ ซึ่งสายที่ผมจะเล่นก็คือนี่ครับ สายนักเวทนะครับผมนี่พ่อมด โอเคอันนี้อะไรอะ ทรงผมเหรอ ทรงผมอะไรดี <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันนักเรียนหัวเกรียนเฮ้ยเขาไม่มีครับเราไม่เอาเขา เอาเฮ้ยบอกไม่เอาเขา เอาสีเขียวแล้วกัน นี่ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ต่างหูเหรอ เฮ้ยหูใหญ่ ต่างหูนี่ อันนี้เป็นสีผิวสีนี้ ใบหน้าโอ้โห ปกติแหละ ดวงตา ปกติ สีตาเป็นสีเขียวปาก <laughs> ปากนี้ดีกว่า เสียงเหรอ เสียงนี้แล้วกัน แล้วก็ชื่อ โอเค ไปเลยครับกดเล่นนักเวทเวล1ก่อขนาดกระทัดรัด มีพื้นที่ ให้สำรวจมากขึ้นต้องใช้ทรัพยากร ระบบเพิ่มขึ้น สำหรับนักสำรวจระดับ hardcore ต้องใช้ทรัพยากรระบบเต็มกำลังคุณต้องรับผิดชอบต่อความเสี่ยงที่ตามมา เอาเป็นปกติดีกว่า จักรวาลเวล1โอเค แล้วก็ กดเข้าไปเล่นเลยครับ อะไรเนี่ยในอดีตอันเนิ่นนานที่ทุกคนต่างลืมเลือนโลกแห่งนี้เคยสงบสุขและเป็นหนึ่งเดียว แต่การแตกสลายครั้งใหญ่ ก็ได้เกิดขึ้นนะครับ ทำให้ดินแดนต่างๆขนาดสะบั้นวัดขาดสะบั้นหรือเปล่า ในตอนนี้นะครับสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงแผ่นดิน ที่กระจัดกระจายเหล่านี้คือประตูมิติอ๋อก็คือ โลกเราแตกกลายเป็นหลายๆเกาะหลายๆใบนั่นเองนะครับผมเราเชื่อมกันด้วยประตูมิติที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยหรอ อ๋อปีศาจจอมละโมบอะไรวะเนี่ย โลกกำลังรอฮีโร่ที่ประกอบกู้อ๋อ กลับมาสู่ประตูมิติแล้วรวบรวมดินแดนให้กลับมาผาสุกเช่นเดิมโอ้โห อันนี้อะไรถ้าคุณหาแร่หรือต้นไม้ที่ต้องการไม่เจอให้เข้าไปยังแผนที่อ๋อมันจะบอกใช่เปล่า เนินดินนักรบฝึกหัด โอเค เราเข้ามาแล้ว <laughs> หัวโล้นเลย เขาบอกว่าในมุมซ้ายบนนะครับเขาบอกให้กดเดินรอบๆอย่างนี้ โอเค กดกระโดด กด B แล้วย้ายกล่องโพชั่น พลังระดับ อ๋อกด B เปิดกระเป๋าแล้วก็ย้ายกล่องลงมาอย่างนี้โอเค กดอ๋อเพื่อสลับตัวกลาง อ๋อนี่ ได้แล้ว เพื่อโจมตีศัตรู เราต้องไปหาศัตรูปะ สลาม ฆ่าศัตรู3ตัวใช่ปะอันนี้สลามสีส้ม มันสามารถกระโดดหลบได้เลยปะผมไม่รู้เลย โอเค3ตัว แค่นี้เหรอทำ quest ผ่านแล้ว แค่นี้นะ อันนี้ป้ายอะไรอ่ะกดคลิกขวาเพื่ออ่าน ห้ามเราและเด็ดขาดถ้าเจ้าต่อสู้แพ้เราจะอะไรอะ สลามเพียบเลยสลามเขียว อันนี้มันเริ่มต้นของนายเวล1หรือเปล่าตัวสลามเขียว damage เรา9 อ๋อมันจะล็อกให้เองอัตโนมัตินี่มันจะมีเป้าล็อกให้เราเองอัตโนมัติเอาแล้วทำไมมันกิ้งอะไรอ่ะ แล้วไปไหนต่อไปหาคนนี้เหรอ มันคือประตูมิติที่จะ teleport เจ้าไปยังเกาะอื่นๆเหมือนอย่างเกาะนี้อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนอย่างเกาะนี้มันมีมาตั้งแต่ การก่อนสร้างขึ้นจากพลังเวทอันทรงพลังเจ้าต้องมีศิลาประตูสีน้ำเงินถึงจะเปิดใช้ประตูอ๋อ พอได้ศิลาประตูสีน้ำเงินแล้วคราวนี้ก็พร้อมที่จะวางมันอ๋อเข้าใจแล้ว ข้าเคยเห็นแค่คนเดียวเท่านั้นที่เอาผ่านประตูนี้แล้วก็ไม่เคยเห็นใครกลับมาอ๋อแน่ใจนะว่าคุณอ๋อโอเคครับ คือให้เราอ่ะ เนี่ยไอเนี้ย แล้วก็คราฟประตูนี่แน่นี่ไง เรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะ2 อันมันต้องใช้อีก4 อันนะครับ ก็ไปตีมอนเอาอ่ะเดี๋ยวก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
Ah, Tocham.
ข้าจะไม่ลงไปชั้นใต้ดินหอคอย ถ้าข้าเป็นเจ้าอ๋อถึงสมบัติข้างล่างจะล้ำค่าแค่ไหนก็เถอะ ผู้ให้ตายไม่น่าอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
Bon Bankiman Sarupnate.
เจ้าบ้าไปแล้วเหรอข้าเป็นผู้ รักษาการอยู่ที่หอคอยนี้ยังไม่กล้าลงไปที่นั่นเลย อ๋อเราต้องลงไปใช่ปะในนี้น่าจะมีสมบัติเอ้ยโอ้โห ตก กดคลิกขวาเปิดประตู เหมือนมีกระดูกยักษ์ กระดูกยักษ์ เรียบร้อย แล้ว โอ้โห เคสผ่านแล้วกองสมบัติ ได้อะไรอ่ะ ได้เงิน potion แล้วก็สิทธิ์ชิ้นส่วนประตูเนี่ยนะ ง่ายอยู่นะเนี้ย
Sukum Mabachoi.
แล้วไปไหนต่อตรงนู้น
Wadameshi loko.
เราไปตรงนี้ก่อนดีกว่าครับ ประตูศิลาอันนี้คือ
Atsu Kukara, Shwalikiso Marengukara.
ข้าเป็นนักขุดเหมือง ก่อนอื่นเลยจะต้องสร้าง pickaxe โอ้โหสร้าง pickaxe เดี๋ยวเรา craft ไอ้เศษชิ้นส่วนประตูมิติก่อน อันนี้กลับไปยังจุดเริ่มต้น อ๋อ warp มาตรงนี้ เรายังจะไม่วางประตูมิตินะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นก่อน ยิงหินก้อนแรกอ๋อ โอเคอันนี้ใครเนี่ย
Aikolo Kibatsur.
แจนิน หาเจ้าเห็นสามีของข้าบอกเขาด้วยอะไรอะให้หยุดเออระเหยอ๋อ มาด้วยกันเถอะ มาด้วยกัน เถอะคืออะไรวะ
Sinu Aila. Gomuko Shankaros.
มาด้วยกันเถอะคืออะไร
Bak Sito Basayo Lukmoshto Bayo.
อันนี้อะไรอะแพรอทมรกต ดอกอะไรอะ สูตรของถุงมือ
Solo chinato onchi.
พายุห้องก่อนเกิดทำลายบ้านอ๋อเจ้าช่วยซ่อมแซมให้ข้าที่เถอะข้าทำไม่ไหว
Solo chinato.
โอเค เราต้องซ่อมแซมบ้านให้เขาเอา เราต้องตัดไม้แน่นอน
Bilakan.
โอเค
Ganeshi Loko.
ซ่อมโต๊ะครับ เรียบร้อย อ๋ออันนี้อัพได้ความชำนาญเพิ่มความเสียหายจากคาถา เพิ่มความเสียหายจากไม้เท้า วัดคาถาไม้เท้าไม่ต่างกันหรอเพิ่มความเสียหายจากเคียว เราใช้อะไรอยู่อะ อาวุธของเราคืออะไรอะไม้เท้าก็ต้องเป็นไม้เท้า โอเคใส่เป็นอันนี้ ก็ค่าพลังอันนี้ยังไม่อัพดีกว่า อ๋อพี่แอ๊ก เราต้องไปขุดหินนะครับ ครับพี่แอ๊ก โอเค quest ผ่าน แล้วก็อะไรอ่ะก่อนจะสร้างชุดเกราะชุดแรกของคุณคุณต้องมีฝ้าย ฝ้ายเหรอนี่ไง มีฝ้ายแล้ว ประดิษฐ์เสื้อคลุมนักเวทฝึกหัดที่โต๊ะงาน โอ้ยอันนี้ชุดอะไรอ่ะ นี่ปะเนี่ยนี้ โอเค สวมใส่ไปตรงเกาะแล้วก็กดใส่โอ้เกาะเพิ่ม19เฮดโคตรเท่ ทำลายรังแล้วเก็บของ คืออะไร วางบล็อกไม้5บล็อก เพื่อเริ่มบูรณะอ๋อบูรณะบ้านโอเค โอเควางเกินหน่อย วางศิลาน้ำเงินที่ประตูอ๋ออันนี้ภารกิจเดิมแล้ว เลยรู้สึกว่าผมจะได้บูปินอันนี้มาจาก ตัวบังกรน้อยเมื่อกี้นะครับเป็นสูตรถุงมือของบับเบิลบีฮะบับเบิลบีคือใครอะ กดใช้โอเค น่าจะเป็นชุดเกราะ ถุงมือบับเบิลบี โอ้โหใช้อะไรเนี่ย อันนี้เป็นชุดนักรบใช่ปะอันนี้เป็นหน่วยสอดแนมอันนี้เป็นนักเวทอันนี้เป็น โลกฝึกหาโลกเหรอหน่วยลาดตระเวนใช่ปะเราต้องคราฟชุดนักเวท คือเราต้องไปหาฝ้าย นี่ไงฝ้ายเต็มเลย นี่ไงฝ้าย ขอนับคุณยาย ขอฝ้ายขอฝ้าย แล้วคุณยาย
Alkolo Kibatsur.
เขาทำให้เรามาด้วยกันได้เหรอวะ อ๋อแล้วกดวางอะไรอย่างนี้ได้เลยเหรอ ต้องหันยังไงอ่ะอ๋อนี่
Miki Lalu.
<laughs> คุณยายไม่กดวางได้เลยวะ โอเค ก็ เราต้องไปคราฟอันนี้ก่อนครับชุดนะครับชุดนักเวทเนาะ อันนี้ครับได้กี่อันอ่ะ7อัน แล้วก็ชุดหมวก ถุงมือ กางเกงโอเคครบแล้ว หมวกเพิ่ม10อ๋อมันเพิ่มก่อนแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตด้วย อันนี้เพิ่มต้านทานโอเคครบแล้วชุดเต็ม เราครับพี่แอ๊กมาแล้วเพื่อน
Chibanu, Katigana Ayokochu.
แล้วให้เราขุดเข้าไปเหรออย่างเงี้ยนะ อ๋อในนี้มีกล่องอยู่เนี่ย ได้อะไรอ่ะ แค่นี้เหรอได้เงิน เดี๋ยวเราเอาประตูมิติมาวางนะครับเราจะได้วาร์ปได้ โอเคครบแล้ว level up ด้วย บานประตูมิติเปิดออกแล้วก้าวผ่านเข้าไปโอเค แยกฝุ่นตลบแยกฝุ่นตลบ วาร์ปมาที่ไหนแล้วเนี่ย เราเพิ่มอะไรดีอะ พลังกายเหรอเราเป็นนักเวทเราจะเพิ่มพลังกายทำไม โอเค อันนี้ใครอ่ะโอ้ย quest ขึ้นเต็มเลย กด C อะไรอ่ะใช้คะแนนเหรอ อ๋อให้เราอัพเหรอ อันนี้ ไหวพริบเวทมนต์อ๋อมานาอันนี้พลังเวท อ๋อโจมตีแรงขึ้นอัพอันนี้ไป1อันนะ ก็กดอัพไปแล้วอ่ะ ใครอัพให้หมดเลยเหรอ โอเคอัพหมดแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อสูรสางสเปกตัส
Simulakna Chinanguatiasto.
โซเสียงสวัสดีข้ามีนามว่าอัศวินสเปกตัส อะไรอ่ะชื่อเรียกขานที่พวกเราเรียกกัน ข้าเคยปกป้อง เอลิเซียจากภัยคุกคามแต่สำหรับราชาฮอสโลแล้วตอนนี้ข้าเป็นได้เพียงแค่เงาแห่งอดีต โชคชะตาได้ลิขิตให้เจ้าสานต่อสิ่งที่ข้าเคยล้มเหลวให้สำเร็จจงฝึกฝนทักษะออกผจญภัยและรอดชีวิตกลับมา จงระวังให้ดีมี เกรสบิด2ตัวยืนอยู่ระหว่างตัวเจ้ากับโชคชะตาหากจะเข้าถึงมันเจ้าต้องผ่านประตูพิเศษที่จะปลดล็อกได้โดยไอเทมเฉพาะเท่านั้นอ๋อ โอเคขอบใจมาก มีรูป NPC ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ว่านหางจระเข้เหรอ อ๋อตกใจหมด อัศวินมอสโล
Shakari Encho Digokoma.
เขาบอกเขาทำกางเกงหาย
Olaka Migalolo.
อ๋อให้เราไปหากางเกงให้เขา
Piano.
เฮ้ยอันนี้มีแร่อะไรอ่ะ แร่ทับทิมเพลิงเหรอ อันนี้อ๋อนี่จะเป็น copper ปะต้องใช้นี้ขุดดิ อันนี้ กรัน
Tayo.
อ๋อตาย เหมือนก๊อบบินเลย
Piano.
When's jump but I cost a hello.
อัญมณีนั้นมีคุณค่ามากเป็นเครื่องประดับอัญมณีบางชนิดมีพลังเกินกว่าความเข้าใจอ๋อข้าอยากได้ โอเค
Well, what else?
เฮ้ย ดอกอะไรอ่ะลูกอเมริกันฟุตบอลนะเอามาทำอะไรอ่ะ
Makanaha gawa chara kanaponi kara desu.
สลัดสินผู้กล้า อ๋อ
Ah.
หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ได้อะไรอ่ะ ม้วนคัมภีร์ฟื้นฟูอ๋อน่าจะเป็นแบบว่า ใช้แล้วเพิ่มเลือดแบบว่าใช้ปั๊บเพิ่มเลือดปุ๊บเลยแล้วก็หายไปแน่เลย
Ah.
Hey, the bus it's glass away. Finish
อันนี้ต้องไปหากางเกงให้มันอีกโอ้โห อันนี้เราต้องเอาทับทิมแดงไปให้นี่เนี่ย โอเค โอ้โห ขอบใจมากเพื่อน เอ้ยตัวอะไรอะโกไลเดอร์เหรอ โกไลเดอร์โอ้โหเหี้ยแล้ว เต่าตะหนุ เฮ้ยติดต้นไม้ โกไลเดอร์พ่นไฟได้ คัมภีร์ไฟโอ้โหแต่ละอย่าง เฮ้ยเต็มเลย โหเต็มเลยอ่ะ เราจะไปหากางเกงนี้ให้มันจากไหนอ่ะ อ๋อ เฮ้ย อันนี้ใครกันเนี่ย สวัสดีอัศวิน
Ni an guru, vaiko mashaki volan.
มีสมบัติอยู่เต็มไปหมดแต่ก็เอาไปซื้ออะไรไม่ได้ทั้งที่นี่เป็นราชาฮอลโล ลองสำรวจใต้ซากโบราณนี้ ใต้ซากโบราณเนี่ยนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อ นี่ไง
Nan.
อ๋อ ได้อะไรเนี่ย พุ ขึ้นยังไงก่อนตรงนี้ ขึ้นไม่ได้ แค่เนี้ยเหรอ แล้วกางเกงต้องเอาจากไหนอะ หรือว่าเราต้องเข้าไปในนี้ก่อนปะ เนี่ย สวัสดี ใครเนี่ย ที่กรรมอัญเชิญ
Andrika, Urshko Nashmari,
เจ้าจะทำเหรอโอเค
Siemienka.
ยอดมาก อะไรเราเรียกรวม อ๋อ อยู่ในวิหารนั้นน่ะ ขอให้โชคดี วิหารไหนอะ
Minya.
ไปหมดแล้ววิหารไหนอะ ที่นี่เหรอ อ๋อ ไอ้นี่คนหนึ่งเป็นไรน่ะ สมควรแล้วหลังจากเกิดการแตกสลายครั้งใหญ่บรรพบุรุษของเราก็สละทิ้งวิถีเก่าแล้วหันมาบูชา คาทิลิส บางทีถึงเวลาที่เรากลับไป โอ้โหตัวอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะพี่หมึก ไอตัวเนี้ยนะคาทิลิสอ่ะ โอ้ยใจเย็น ใช่เหรอตัวเนี้ยนะปลาหมึกยักษ์อะนะ แค่เนี้ยเหรอ
Naru Kinaro.
นี่ไงโอ้โหง่ายเกินอันเนี้ย ได้น้ำอะไรมาเนี่ย แล้วกางเกงอัศวินเราต้องไปหาจากไหนอ่ะ
Sakari Encho Digo Koma.
จะเป็นกางเกงจับจีบหรือแบบเรียบก็ได้อะไรนะไม่เข้าใจ
Manikota Atsa Upfuloka Entoke.
เจ้าหากางเกงนักรบฝึกหัดมาให้ข้าได้หรือยังข้าไม่ต้องการอะไรที่มันหรูหรามากอ๋อ นำ ไอเทมเหล่านี้ให้อัศวินมอลโล ครับได้ปะ กางเกงอัศวินมือฝึกหัด นี่ไงเกงอัศวินฝึกหัดโอ้โหต้องใช้โต๊ะคราฟอ่ะ น่าจะไม่มีอะไรให้สำรวจแล้วเดี๋ยวเราจะ กลับไปยังโลกบ้านของเราตัวนี้ โอเค เอ๊ะตัวอะไรอ่ะ อัศวินฮอลโลแห่งน้ำ เฮ้ยปล่อย skill น้ำอะไรเนี่ย
Atsino, wadameshi loko.
เราต้อง craft กางเกงอัศวินฝึกหัด กางเกงอัศวินฝึกหัดอันนี้ โอเค เรา craft อะไรได้เราบ้างอ่ะ กับทีมวันนี้เหรอ แล้วก็โหตัวบูชาอะไรเนี่ย มีสังหาร เคียว สลาม โพชั่น คบเพลิง เราจะเป็นพลังให้หมดตีแรง เราต้องวาร์ปกลับไปใช่ปะ มันสามารถวาร์ปกลับไปได้เลยปะ นี่ไงเดินทางได้เลย
Wada, Nomo Kayusha Nakisha.
เช
Brayo.
เมืองนี้น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน เราก็รอต่อมิติประตูมิติตรงนี้ไปเมืองหน้าเนาะเนี่ย ไปดินแดนใหม่ดิ อันนี้เป็นเกาะที่2นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับเกมPortal Knight หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้เรามาได้2เกาะแล้วเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย